กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V นั่นเอง ซึ่งในวันนี้เราก็จะมารีวิวสกิน collab อย่าง Ib หรือว่า Ib นั่นเองทุกคน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสกินที่เราสามารถแลกฟรีผ่านกิจกรรมได้ทุกคน ส่วนใครที่อยากได้สกินอื่นเนี่ย ก็อย่าลืมเติมเกมกับร้านของน้องฟูยูร้านเติมเกมราคาถูกนะทุกคนซึ่งทุกคนสามารถเลือกสกินได้หนึ่งสกินจากสามสกินนะทุกคน ส่วนใครที่อยากเติมเกมเนี่ยก็เติมเกมกับร้านน้องฟูยูได้เลย งั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมความสวยความงามของสกินนี้กันก่อนเลยดีกว่า ไปเลย และในตอนนี้เราก็ได้ทีมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในทีมก็จะมีนักข่าวลูก้า อัศวิน แล้วก็เราที่เป็นอีฟนั่นเอง งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันดีกว่าเนาะว่าตานี้เราจะสามารถเอาชนะ hunter ได้หรือเปล่า งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า ไปเลย ซึ่งในตอนนี้เราก็โหลดเข้ามาใน map โบสถ์สีชาติกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะปั่นที่พรมแดงกันเลยดีกว่าทุกคนนี่ก็จะมีเครื่องตรงนี้พอดีมาเดี๋ยวเราจะปั่นกันเลยเอาเฮ้ยลูก้าเขาเชื่อมเครื่องให้เราด้วยอ่ะเอ้ยแต่ฮันฮันอยู่ไหนอ่ะเอ้ยแมรี่เหรอเฮ้ยแล้วดูเดินผ่านไม่สนใจกันหรอก โอ้โหดูดิแล้วคือไปเอาคนอื่นแล้วอ่ะแบบนี้คือ <laughs> ไม่ไม่รู้สึกแย่นะเนี่ยคืออะไรอ่ะคือแบบเหมือนแบบทำตัวเหมือนจะสนใจนะอ้าวแต่ไม่ดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอโอ้ยแบบนี้มันไม่แฟร์เลยอ่ะเราก็ต้องปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จทุกคนเพราะว่าเราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเนาะ มาทุกคนปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปปั่นเครื่องนู้นต่อทุกคนเพราะว่ามีนักข่าวอยู่คนนึงจะไปช่วยเพื่อนนั่นเอง ซึ่งเราตอนนี้เหมือนนักข่าวตัวปลอมเหมือนไม่ใช่ของจริงกันทุกคน <laughs> ตลกอ่ะจริงๆเราก็ฝึกเล่นมาเยอะทุกคน แต่แบบโอ้โหไม่เราไม่ได้ทำอะไรเลยตอนเนี้ยมันไม่แฟร์เลยอ่ะเออปั่นอีกยาวๆทุกคน สู้ชีวิตเกิน
A few moments later.
ได้จังหวะไปช่วยเพื่อนแล้วมาเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนกันเครื่องก็ใกล้เตรียมแล้วด้วย แต่ว่าคือทำไมไม่ให้เราไปช่วย แต่ถ้าเราวิ่งไปก็คงอาจจะไม่ทันอ่ะงั้นเดี๋ยวอ่ะตายเลยเอาจุดแล้วยังไงยังไงเออตายเหมือนเดิม เพื่อนตายเหมือนเดิมช่วยทันไหมอ่ะคือไม่น่าทันแต่ว่าขอลองปล่อยไปหน่อยได้ไหมล่ะเออไปเออไม่ทันจริง มันไม่ทันจริงๆอ่ะทุกคนเอ้ยแต่ไม่เป็นไรน่าจะพอช่วยเขาได้อยู่เดี๋ยวเราขอแอบก่อนทุกคนเดี๋ยวเราจะช่วยนักข่าวกันดีกว่าเฮ้ยมันนั่งใกล้มาก โอเคเดี๋ยวเราจะรอช่วยเขากันเพราะว่าตอนนี้เรายังมีของอยู่เรามีเรายังมีของอยู่ คือตลกอ่ะคือเมื่อกี้เพื่อนจุดแล้วสุดท้ายก็โดนตีล้มเหมือนเดิมมาเดี๋ยวเราจะช่วยเพื่อนกันดีกว่าแต่ต้องแอบก่อนนะตอนนี้คือเขาไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะทุกคนเฮ้ยเหมือนหรือว่าเขาจะเห็นนักโทษ อย่าห้ามไปนักโทษต้องไปเปิดประตูให้เราอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ไม่ว่าเฮ้ย ยังไงขอช่วยได้ไหมล่ะเออสวยงามมากดึงไปเลยเร็วหนีเร็วหนีเร็วเฮ้ยรอดไปหมดนะเอ้ยรอดรอดรอดไปไปไปโดดไปโดดไปมาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยมาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วตรงนี้มาจุดตรงนี้มาจุดตรงนี้ มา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 เฮ้ยเกือบตกใจโอ้โหเกือบโดนตีทุกคนแต่ว่าเรายังรอดอยู่มาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยหรือว่าจะช่วยเองเอ้ยยังไงเพื่อนโอเค โอเคโอเคโอเคเหมือนจะยังเอาตัวรอดได้อยู่ทุกคนเดี๋ยวเราจะ เออหรือว่าไปรอประตูดีวะ ไปรอประตูดีไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยเอ้ยรอดรอดยังรอดอยู่ <laughs> คือเสี่ยวแทนเพื่อนไปหมดแล้วเนี่ยมาเดี๋ยวเราบอกให้เพื่อนวิ่งตามเรามาทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการใช้ไอ้จิ๋วของเราเนี่ยบล็อกเพื่อนนั่นเองมาตามมาทางนี้เลยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะ มาเร็วเดี๋ยวเราบอกให้เขาตามมาเอ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วตามมาตามมาตามมาเดี๋ยวเราจะบล็อกให้เขาเองนะทุกคนมายังไงตอนนี้แมรี่ warp มาแล้วแต่จังหวะนี้เราจะทำการ ช่วยเพื่อนได้อย่างงดงามแต่เพื่อนกดเหมือนกันเอาเร็ววิ่งมาเดี๋ยวก็ตายจริงหรอกเอ้ยเขาเขากดเขากดเขากดไม่นะโอ้โหแต่ว่าตอนนี้คือนักโทษเราออกประตูไปแล้วทุกคนแต่ตอนนี้เราคือเหลือภาพถ่ายแค่อันเดียวแต่ว่าเราจะสามารถช่วยเพื่อนได้ไหมตาแดงอีกสิบวิตาแดงอีกสิบวิ สู้เขาสู้เขาห้ามตายตอนนี้กระจกยังไม่มาหรอกมั้งกระจกมาแล้วหนีหนีอุ้ยแต่ว่าเขาเสกกระจกผ่านทุกคน ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะช่วยเพื่อนเราจะช่วยช่วยเพื่อนสวยงามมากออกเลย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 ตาแดงหมดแล้วไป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 โอ้โหตานี้ก็คือแบบสามารถช่วยเพื่อนได้แบบอย่างงดงามเลยทุกคนแต่ว่ามีคนตายไปคนหนึ่งแต่ก็ช่างมันอย่างไรก็ชนะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยกับการรีวิวสกินของน้องอีฟในวันนี้ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนั่นเองส่วนใครที่อยากได้สกินอื่นๆเนี่ยก็อย่าลืมเติมเกมกับร้านของน้องฟูยูร้านเติมเกมราคาถูกนั่นเองซึ่งสามารถใช้โค้ดหอยทอดเพื่อลดราคาได้ด้วยนะและในวันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วน้องงั้นก็ต้องบอกลากันแล้วงั้นวันนี้ก็ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย